กับผมนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ก่อนอื่นก่อนที่จะอภิปรายตามญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 151 เบื้องต้นเพื่อเป็นการให้เกียรติกับสมาชิก ที่กำลังอภิปราย นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็อยากเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยรีบเดินทางมาที่สภาผู้แทนราษฎรโดยด่วน ในช่วงที่ผมกำลังอภิปรายอยู่ ท่านจะได้มาจดประเด็นในส่วนต่างๆที่ผมอภิปรายท่านไปจะได้ตอบได้ทันท่วงที ก่อนอื่น เบื้องต้นเนี่ยวันนี้ผมกล่าวหาคนเดียวเลยนะครับคือกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรัฐบาลและหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ ด้วยข้อหา คือท่าน ทุจริตการได้มาซึ่งอำนาจ บริหารทรัพยากรธรรมชาติแบบแบ่งเค้กกันไปทุจริต เพื่อพยุงอำนาจตัวเอง ด้อยปัญญาในการบริหารเศรษฐกิจ ไร้วิธีหาเงิน เก่งแต่สร้างหนี้ให้ประเทศ ทำประชาชนสิ้นหวัง ก่อนอื่น เพื่อมาทบทวนว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้าง ผมขอฝ่ายโสดให้ขึ้น PowerPoint นิดนึงฮะ ฝ่ายโสดนะครับ มาดูเสถียรภาพปัจจุบันของประเทศไทยนะวันนี้นะครับ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศ 8.855 ล้านล้านบาทด้วยกัน มีหนี้สาธารณะอยู่ณวันนี้ 10.11 ล้านล้านบาทคิดเป็น 60.87% ต่อ GDP ณวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ถ้ารวมณวันนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 200,000 ล้านบาทด้วยกัน ในช่วงระยะเวลา 2 ปี 10 เดือน 27 วัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีบริหารประเทศมีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น 3.2 ล้านล้านบาทด้วยกัน มีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น 1.5 ล้านล้านบาทด้วยกัน มาดูหนี้ของประชาชนตามสไลด์นะครับ หนี้ของประชาชนณปัจจุบัน ตามตัวเลขเนี่ยสิ้นปี 64 เรามีถึง 14.58 ล้านล้านบาทด้วยกัน กับประชากร 66.17 ล้านคน ถ้าเฉลี่ยลืมตาดูโลกมาทุกคนเป็นหนี้แล้ว 220,341 บาทต่อคน ถ้าเฉลี่ยครอบครัวหนึ่งมี 5 คนก็มีหนี้ 1.1 ล้านบาทต่อครัวเรือน มาดูหนี้ของประเทศว่าหนี้ของประเทศเราเอาเงินตัวไหนมาใช้นะครับ มาดูยอดหนี้คงค้างตราสารหนี้ภาครัฐณปัจจุบันเมื่อวันที่30มิถุนายน2565มีหนี้พันธบัตรรัฐบาลกว่า 6.78 ล้านล้านบาทด้วยกันหนี้พันธบัตรรัฐวิสาหกิจ 595,000 ล้านเศษ หนี้พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย 2.57 ล้านล้านบาทด้วยกันหนี้ตั๋วเงินคงคลัง 540,000 ล้านบาทรวมเป็นหนี้ทั้งหมดที่ออกตราสารหนี้ไปทั้งหมด 10.493 ล้านล้านบาทนั่นคือณวันที่30มิถุนายน2565แต่ช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาดำรงตำแหน่งในช่วงที่2สรุปเมื่อวันที่31สิงหา2562นะครับมีหนี้ทุกประเภทด้วยกัน 9.165 ล้านล้านบาทจะสังเกตว่าณปัจจุบัน 10.49 เมื่ออดีต2ปีกว่าที่แล้ว 9.165 แสดงว่าหนี้ตราสารหนี้เราขายเพิ่มขึ้น สรุปนะครับ เรามีหนี้ของตราสารหนี้ทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นในช่วง2ปี10เดือนนะครับ 1.328 ล้านล้านบาทด้วยกัน ทำให้สถานะของประเทศณวันนี้ เรานำทุนสำรองระหว่างประเทศ มาลบด้วยหนี้ตราสารหนี้ที่ขายออกมาทั้งหมดเราติดลบทั้งประเทศ 1.638 ล้านล้านบาทด้วยกัน แต่ถ้าเรารวมหนี้ของพี่น้องประชาชน อีก 14.58 ล้านล้านบาทด้วยกันเราจะเป็นหนี้ทั้งประเทศเนี่ยรวมกันประมาณลบ 16.218 ล้านล้านบาทนี่คือหนี้ของประเทศไทยทั้งหมด มาดู GDP นะครับ GDP เมื่อกรกฎาคมปี 2562 เนี่ยเรามี GDP อยู่ประมาณ 16.7 ล้านล้านบาท ใน GDP ในส่วนของปี 63-64 เนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับมาปี 65 กระเตื้องขึ้นเนื่องจากว่าเรากู้เงินสดมาหมุนในระบบประมาณ 1.5 ล้านล้านทำให้ GDP คงที่อยู่ประมาณ 16.6 ล้านล้านบาทต่อปีด้วยกัน มาดูการจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายย้อนหลัง4ปีตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 66 นะครับ ปี 63 เราตั้งงบไว้ 3.2 ล้านล้านนะครับ เราเสียเขาเรียกว่าเราขาดดุลจริงๆเนี่ยประมาณ 89,000 ล้านบาทต่อปีในช่วงปี 63 ปี 64 เราตั้งงบไว้ 3.285 ล้านล้านบาทด้วยกัน ขาดดุลไปถึง 916,000 ล้านบาทด้วยกัน ปี 65 ยังไม่สิ้นปีงบประมาณเราตั้งไว้ 3.1 ล้านล้านขาดดุล 700,000 ล้าน แต่จริงๆคาดว่าปีนี้สิ้นวันที่30 กันยายน 2565 เราน่าจะต่ำกว่าเป้าหรือขาดดุลง่ายๆประมาณ 850,000 ล้านบาทด้วยกัน ปี 66 เราตั้งไว้ 3.185 ล้านล้านบาทขาดดุลตั้งไว้ 695,000 ล้านบาทจริงๆน่าจะ มากกว่านี้ แต่ต้องรอปีหน้านะครับมาดูการออกพระราชกำหนดในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รอบ2เรามีการออกพระราชกำหนดทั้งหมด5ฉบับด้วยกัน มีพระราชกำหนดกู้เงินที่เป็นเงินสดอยู่2ฉบับคือกู้เงิน 1.0 ล้านล้านเนี่ย คือให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยในการกู้เงินแก้ปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิดเนี่ย 1.0 ล้านล้าน เราใช้เงินหมดไปแล้วนะครับ มีพรก.ซอฟต์โลนช่วยเหลือ SME 5 แสนล้าน อันนี้ยังไม่รวมเป็นหนี้สาธารณะถ้ามีการใช้หนี้ 3 พรก. BSF ดูแลตราสารหนี้ตราสารทุนวงเงิน4แสนล้านบาทด้วยกัน แล้วพรก.ให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบการธุรกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 350,000 ล้านบาทด้วยกัน อีกฉบับหนึ่งเป็นการกู้เงินสด นะครับเป็นการกู้อันนี้กู้เพื่อให้ชนเพดานวงเงิน5แสนล้านบาทณปัจจุบันไปดูในสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะใช้หมดแล้วนะครับ มาดูเรื่องปัญหาเศรษฐกิจดูเรื่องรายได้ของประเทศณปัจจุบันนี้ ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นทุกหย่อมย่า ปัญหาของพี่น้องประชาชนหลักๆตอนนี้คือปัญหาเรื่องราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันเนี่ยมีต้นทุน มีอยู่ประมาณมาจาก8แหล่งด้วยกัน1คือต้นทุนราคาน้ำมันดิบ 2ค่ากลั่น3ภาษีเทศบาล4ภาษีสรรพสามิต5กองทุนน้ำมันภาษีกองทุนน้ำมัน6กองทุนอนุรักษ์พลังงาน7การคิดภาษีแวต2รอบ8ค่าการตลาด มาดูค่ากลั่นครับผม ค่ากลั่นเนี่ยณปัจจุบันประเทศไทยมีทั้งหมด7โรงกลั่นด้วยกัน ใน7โรงกลั่นเนี่ยมีโรงกลั่นที่เป็นเครือข่ายของเครือปตท.ทั้งหมด5โรงกลั่นเป็นโรงกลั่นขนาดใหญ่ แล้วก็โรงกลั่นของบริษัทบางจากอีกโรงกลั่นหนึ่งส่วนอีกโรงกลั่นหนึ่งคือโรงกลั่นน้ำมันฝางเป็นโรงกลั่นเล็กๆแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ในเครือของปตท.ทั้งหมด5โรงกลั่นใหญ่ๆด้วยกันซึ่งสมัยก่อนเนี่ยค่ากลั่นก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณลิตรละประมาณ2บาทถึง2.50 บาท แต่พอมาช่วงปี65เนี่ยค่ากลั่นเนี่ยลอยตัว ในช่วงมกราคม65ถึงเมษา65ค่ากลั่นอยู่ที่ประมาณ 3.27 บาทต่อลิตร พอพฤษภากลายเป็น5บาท20 ตังค์ต่อลิตรทำให้ราคาต้นทุนค่าพลังงานสูงขึ้นมาก นะครับ แต่ความจริงแล้วรัฐบาลเนี่ยควรควบคุมราคาค่ากลั่นน้ำมันทำให้ราคาต้นทุนของพี่น้องประชาชนต่ำลงไม่ควร ลิตรละไม่เกิน 1.5 บาทต่อลิตรและรัฐบาลไม่ควร reference ราคาสิงคโปร์หรือตลาดโลกเพราะเขาไม่ใช่พ่อเราเราไม่จำเป็นต้องฟังเขานะครับ ราคาต้นทุนน้ำมันดิบเมื่อวันที่15กรกฎาคม2565เรามีต้นทุนอยู่ประมาณ22บาท54สตางค์ต่อลิตรนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นค่า รายจ่ายค่าน้ำมันที่สูงขึ้นคือค่าการตลาด มาดูค่าการตลาดปี65ครับ น้ำมันแต่ละประเภทค่าการตลาดดีเซลทุกชนิดจะอยู่ที่ประมาณบาท70ตังค์ ส่วนแก๊สโซฮอล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.4 ถึงประมาณ 5.57 บาทต่อลิตร เพราะฉะนั้นแล้วเราควรควบคุมราคาค่าการตลาดไม่ให้เกิน 1.5 บาทต่อลิตรซึ่งรัฐบาลสามารถทำได้แต่ยังไม่ได้ทำ อีกอันหนึ่งที่เป็นรายจ่ายสำคัญของค่าน้ำมันจากต้นทุนเดิมเนี่ยประมาณ 22.54 บาทเนี่ย เรามีภาษีหลายประเภทด้วยกัน ภาษีที่หนักๆคือภาษีสรรพสามิตลิตรละประมาณ 5.99 บาทต่อลิตรนั่นหมายความว่าการรีดภาษีกับประชาชน66 ล้านคนเนี่ยรีดง่ายสุดคือรีดเรื่องค่าน้ำมันหรือเรียกว่ารีดภาษีสรรพสามิตแต่ณปัจจุบันเราลดภาษีสรรพสามิต ดีเซลน่าจะอยู่ที่ประมาณ5 บาทต่อลิตรด้วยกันเริ่มตั้งแต่ประมาณกลางๆพฤษภาจนถึงปัจจุบัน ก็จะทำให้รายได้ของประเทศไทยลดต่ำลงเพราะต้องอย่าลืมว่า ราคาน้ำมันเนี่ยภาษีน้ำมันไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิต หลักๆภาษีแวต2รอบ กำไรจากการกลั่นนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็แวต2รอบเนี่ย เป็นรายได้ของประเทศไทยหลักๆปีละประมาณ 330,000 ล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็น2ส่วน ถ้าคิดเฉพาะภาษีสรรพสามิตเนี่ย ลิตรละ6บาทเนี่ย เราใช้วันหนึ่งประมาณ106ล้านลิตรต่อวันแบ่งเป็น เบนซินเนี่ย 30.53 ล้านลิตรต่อวันดีเซล 71.87 ล้านลิตรต่อวัน น้ำมันเชิงพาณิชย์เฉลี่ยประมาณ 4.48 ล้านลิตรต่อวันโดยเฉลี่ยเราเก็บภาษีสรรพสามิตประมาณ6บาทต่อลิตรไม่รวมแวต นั่นหมายความว่าประมาณ1ปีเนี่ยเรามีรายได้เข้ารัฐจากภาษีสรรพสามิต 230,860 ล้านบาทต่อปีไม่รวมแวต2รอบแวต2รอบเนี่ยประมาณ 100,000 ล้านบาทต่อปี คิดเป็นประมาณ 13% ของรายได้ที่เราจัดเก็บเข้ารัฐทั้งหมดนั่นหมายความว่าถ้าเราลดราคาน้ำมัน รายได้รัฐจะลดแต่ถ้ารายได้รัฐลด รัฐบาลจะต้องหารายได้ส่วนอื่นมาดูแลพี่น้องประชาชนแต่ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันมันเพิ่มขึ้นพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนทุกหย่อมย่า นะครับ ไม่ใช่เฉพาะราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ที่มีผลกระทบคือ มีผลกระทบมาจากเรื่องค่าไฟตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากเรื่องค่าไฟแพง ปี63เนี่ยเราคิดค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 2.61 บาทต่อหน่วย แต่พอมาปี65เห็นว่าการไฟฟ้าทั้งนครหลวงภูมิภาคนะครับ กันยา 65 เนี้ยถึงธันวา 65 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 5 บาทต่อยูนิตหรือต่อหน่วย อ้างว่า มาจากต้นทุนราคา Liquid Natural Gas เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเขาเรียกว่า LNG แบบนี้ประชาชนตายหาหมดเพราะว่าค่าแรงก็ไม่เพิ่ม เงินเดือนข้าราชการก็ไม่เพิ่มแต่ค่าครองชีพสูงลิบลิ่ว ถามว่าน้ำมันเพิ่มไฟฟ้าเพิ่มกระทบใครบ้าง กระทบประชาชนทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าเดินทาง ค่าปุ๋ย ราคาสินค้าค่าข้าวแกง ข้าวแกงเนี่ยตอนนี้1อย่างเนี่ย35 บาทไปแล้ว2อย่างเนี่ย40 บาท เกิน2อย่างเนี่ย50 บาทนะครับนี่ไม่ใช่ราคาในห้างนี่ราคาทั่วๆไป เพราะฉะนั้นต้นทุนของพี่น้อง ประชาชนหาเช้ากินค่ำไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ตุ๊กตุ๊ก รถสองแถวหรืออะไรก็ตามเนี่ย เดือดร้อนกันหมดครับ มีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่มีเดือดร้อน หนึ่งในนั้นคือนายกรัฐมนตรีของเรา และรัฐมนตรีตอนนี้รวมไปถึงนายพลด้วยนะฮะนายพลบกเรืออากาศนะครับข้าราชการระดับ 9 10 11 ไม่เดือดร้อน เพราะว่าเบิกค่าน้ำมันได้ นะฮะมีค่ารถประจำตำแหน่งได้ เพราะนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่ไม่เดือดร้อนเพราะอะไรท่านนายกรัฐมนตรีมีสวัสดิการมากกว่าประชาชน น้ำมันก็ฟรี รถก็ฟรีคนขับรถก็ฟรี ค่าบ้านหลวงก็ฟรีน้ำไฟก็ฟรี ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าข้าว ค่าพลทหารทำความสะอาดบ้านซักผ้าล้างจานขัดรองเท้าและตัดหญ้าหน้าบ้านฟรีหมด นี่คือสิทธิของนายกรัฐมนตรีไทยที่มีเหนือประชาชนทั่วไปและบริวาร ผมทราบว่าปัญหาประเทศไทยมีปัญหาเรื่องรายได้ เกิดมาจากสถานการณ์โควิดก็ส่วนหนึ่ง เพราะในช่วงที่ไม่เกิดสถานการณ์โควิดช่วงงบประมาณปี 58 59 60 61 62 ในช่วงยึดอำนาจ รัฐบาลก็จัดงบประมาณขาดดุลปีละประมาณ 250,000 ล้านถึง 450,000 ล้านบาทนั่นคือสถานการณ์ปกติ แต่พอสถานการณ์ไม่ปกติ ในช่วงโควิดตั้งแต่ต้นปี 63 มาจนถึงปัจจุบัน ปี 62 เรามีรายได้จากการท่องเที่ยว 40 ล้านคน 3.06 ล้านล้านบาทด้วยกัน พอมาปี 63 เราโดนโควิดเราเหลือรายได้จากการท่องเที่ยวแค่ 482,000 ล้านบาท ปี 63 ต่อไปปี 64 เราเหลือแค่ 384,000 ล้าน ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าดีใจครึ่งปีแรกของปี 65 เรามีนักท่องเที่ยวถึง2ล้านคนผมถามว่าถ้า2ล้านคนครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังอีก2ล้านคนก็แค่4ล้าน จากเดิมเรามี40ล้านมันแค่ 10% ของทั้งหมดที่เราเคยมี นี่คือปัญหาที่นายกรัฐมนตรี คิดไม่ตกแล้วก็ไม่รู้จะคิดยังไง คงคิดได้อย่างเดียวคือกู้เงินนะครับกู้เงินในอนาคตมาใช้นะครับ มาดูปัญหาของพี่น้องประชาชนตาดำๆที่เขาใช้รถใช้ถนนนะครับ ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้กำกับของพนักท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็ลุยกันลุยเรื่องค่าปรับจราจรนะครับค่าปรับตามพรบจราจรมีค่าปรับสารพัดค่าปรับด้วยกัน ถ้าช่วงเศรษฐกิจดีปรับเท่าไหร่ไม่มีใครว่าครับ นี่ยังจะมาปรับคาซีทอีก 2,000 บาทเริ่ม 5 กันยา 2565 ไม่พอครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยที่กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังมีการออกแถลงการโดยโฆษกบชน.ว่าเตรียมจะออกหมายจับประชาชน คนไหนค้างค่าปรับเยอะๆเตรียมออกหมายจับนะครับเป็นการบีบพี่น้องประชาชนเหลือเกินนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้มีอยู่2ด่านฮะ มีด่านลอย กับด่านกวดขันวินัยจราจรด่านลอยคืออะไรครับ ด่านลอยก็คือด่านหาแดก ปรับเข้ากระเป๋า อีกด่านหนึ่งคือด่านที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาเรียกว่าด่านกวดขันวินัยจราจร มีการปรับ2แบบคือปรับแบบมีใบเสร็จกับปรับแบบเข้ากระเป๋าเขาเรียกปรับนอก ค่าปรับจราจรเนี่ยใน 100% แบ่งเป็น4ส่วนด้วยกัน 50% เข้าท้องถิ่น 5% เข้ารัฐบาลส่วนกลาง อีก 27% ให้ตำรวจจราจรปรับได้รายละไม่เกิน 10,000 บาทต่อเดือนนะครับอีก 18% เข้าผู้บังคับบัญชา ข้อเสนอแนะของผมนะครับไม่รู้นายกรัฐมนตรีจะเอาไปใช้หรือเปล่านะครับควรยกเลิก รายได้ส่วนแบ่งค่าปรับจราจร ให้ใช้วิธีตัดแต้มแทน แล้วก็ให้ไปสอบใบขับขี่ใหม่หรือไปเรียนใหม่ แล้วก็ไม่ควรที่จะออกหมายจับประชาชนเพราะแค่นี้ประชาชน ก็จะตายหาอยู่แล้ว ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากเรื่องดินแดนนะครับ เรื่องดินแดน จำสถานการณ์ได้ไหมครับเมื่อวันที่30มิถุนายน2565เมื่อประมาณ20วันที่แล้วนะครับ เกิดการล่วงล้ำอธิปไตย ของทหารเมียนมาโดยการขับมิก29นะครับ มาล่วงล้ำอธิปไตยประเทศไทย 17-20 นาทีด้วยกัน ระยะทาง5 กิโลเมตรเข้ามาในพื้นที่ตำบลบ้านวัลเล่ ตำบลวัลเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ต้องเข้าใจว่าพี่น้องจังหวัดตากโดยส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงที่มีบัตรประชาชนไทยแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนอกสั่นขวัญแขวนกันมากครับเราปล่อยได้ยังไงปล่อยให้ มิก29เครื่องบินสัญชาติพม่าล่วงล้ำอธิปไตยไทยเข้ามา เรดาร์ภาคพื้นดินในส่วนของกองทัพภาคที่3กองทัพบก มันเป็นอะไรเหรอถึงใช้ไม่ได้ เพราะผมก็มาอ๋อที่หลังนี่เองเพราะว่าวันที่29นะครับ แม่ทัพภาค3ไปคารวะท่านพลเอกอาวุโสตัน มินอองไลน์ นายกรัฐมนตรีพม่าถึงว่าเรดาร์มันใช้ไม่ได้ ผมก็เรียกมาสอบถามทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศแล้วตกลงเนี่ยใครผิดมากกว่ากัน คนที่ผิดมากจริงๆคือกองทัพบกครับ เพราะมีเรดาร์ในการตรวจจับวัตถุที่ลอยในอากาศ สามารถเตือนก่อนได้แต่เผอิญว่าวันนั้น ท่านผู้บัญชาการทหารบก เป็นโควิด นะฮะเป็นโควิดนะครับ สุดท้ายทัวร์ก็มาลงกองทัพอากาศ กองทัพอากาศก็บอกว่าทราบแล้ว ว่าล่วงล้ำอธิปไตยนะครับ แล้วสุดท้ายก็งึมงำงึมงำงึมงำตกลง F16 ที่ตาคีตกลงขึ้นกี่โมงกันแน่สรุปแล้วผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นมาตอนบ่ายสองสองลำ ใช้น้ำมันไป 500,000 บาท บ่ายสี่อีก2ลำใช้น้ำมันอีก 500,000 บาทเป็น1 ล้านบาทด้วยกันเพราะบินบ่อยไม่ได้เพราะค่าน้ำมันไม่ค่อยมีนะฮะ ค่าน้ำมันไม่ค่อยมีแต่สุดท้ายประเด็นสำคัญคือ เราปล่อยให้มิก29เนี่ยล่วงล้ำอธิปไตยมาไม่พอ ให้ไปประหัตประหารพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเมยที่แค่แม่น้ำเมยเนี่ยกว้างประมาณ80 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ต้องอย่าลืมว่าฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเมยก็คือพม่าแต่เป็นตะเข็บชายแดนทั้งหมดประมาณ15จังหวัด เป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงซึ่งมีชาวกะเหรี่ยงที่มีสัญชาติไทย ที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทยกว่า 400,000 คนด้วยกัน แล้วที่มีเชื้อชาติกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยวันนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นลูกเด็กเล็กแดงผมไปในพื้นที่มาตรงตะเข็บชายแดน ผมสงสารเขามาก ครึ่งหนึ่ง เป็นเด็กตัวเล็กทั้งนั้นเลยนะครับกระจองงอแง แม้กระทั่งคนไทยที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียน ยังอกสั่นขวัญแขวนต้องหาหลุมหลบภัยหลุมเดิมนะครับ ถ้าเวลาเกินก็ขอวาดฝ่ายค้านอีกนิดนึงนะฮะนะครับยังไม่จบนะครับ หลังจากนั้น พี่น้องครับ ผมให้พี่น้องประชาชนดูคลิปสั้นๆประมาณ40วินาที คลิปสั้นๆนะครับประมาณ40 วินาที
ส่งเครื่องบินรบมิก 29 จำนวน 1 ลำนะคะก็บินลึกเข้ามาในเขตของประเทศไทยอยู่ที่บริเวณบ้านวาเล่ใต้และบ้านวาเล่เหนือบินลึกเข้ามาประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรค่ะจนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะเครื่องบินของเมียนมาบินเพื่อที่จะอ้อมไปยิงจรวดใส่ที่มั่นของฝ่ายต่อต้านฝั่งเมียนมารอบฐานอูเกรทะตำบลซูการีจังหวัดเมียวดีตรงข้ามบ้านวาเล่ใต้ประมาณ4รอบค่ะชาวบ้านก็เลยแตกตื่นนะคะนักเรียนโรงเรียนบ้านวาเล่เนี่ยต้องหยุดเรียนกันค่ะช่วงเกิดเหตุกองทัพอากาศของไทยระบุนะคะว่าเครื่องบินรบเมียนมาไม่ได้เป็นภัยคุกคามกับไทย
นี่ครับ สั้นๆนะครับ สังเกตนะครับอันนี้เป็นเศษกระสุนมิก29นะครับเศษกระสุนเนี่ยโดนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนหลายหลังด้วยกัน รวมทั้งกระเด็นไปถึง รถกระบะของพี่น้องประชาชน นะครับมิก29เนี่ยบินต่ำขนาดประมาณ70เมตรถึง80เมตรนะครับจากพื้นดินนะฮะ ด้วยความเร็วประมาณ2มัคนะฮะ มาดูหลุมของประชาชนที่เขาอยู่กันนะครับเวลาหลบภัยนะฮะหลุมมี powerpoint อยู่นะครับ รูเล็กๆนี่ครับเป็นรูที่ประชาชนเขาหลบ หนีกันอยู่นะครับผมอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าไปอยู่ในรูแบบนี้บ้าง นะครับจะได้รู้ว่าประชาชนรู้สึกยังไง นะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมีประมาณ5ล้านกว่าคนประเทศไทยเนี่ยน่าจะร่วมเป็นล้านคนนะครับที่มีบัตรประชาชนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายแสนคนด้วยกัน15จังหวัดพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยไม่เคยคิดคดทรยศกับแผ่นดินไทยนะฮะเขาช่วยเรารบมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปี 2142 เขาเป็นแม่ทัพเป็นนายกอง เป็นคนที่ ฆ่าทหารพม่า แล้วก็ช่วย ดูแลอธิปไตยไทยมาโดยตลอดนะครับแม่ทัพนายกองส่วนใหญ่เป็นกะเหรี่ยงทั้งหมดในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2328 2365 2407 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กะเหรี่ยงกับไทยเนี่ย เป็นพี่น้องกันแล้วเขาก็เป็นคนไทยส่วนหนึ่งจำนวนมากที่มีบัตรประชาชนชาวไทยส่วนบัตรประชาชนหมายเลข6หมายเลข7ก็มีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน แต่แปลกเหตุไฉน ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงต้องไปซี้กับมินออนไลน์ นะครับหรือเป็นเพราะว่าสปีชีส์เดียวกันยึดอำนาจมาเหมือนกันนะครับ ผมทราบว่าท่านมินออนไลน์เนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ของท่านบุเรงนองนะครับ แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยเมื่อ453ปีที่แล้วเนี่ย ท่านเป็นลูกหลานพญาจักรีมาเกิดหรือเปล่าในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชที่เปิดประตูให้พม่าตีประเทศไทยแล้วเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ผมว่าน่าจะใช่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ค่อนข้างเกรงใจ สมคบเมียนมาเปิดโอกาสให้มิก29เนี่ยล่วงล้ำอธิปไตยไทย5กิโลเมตร17นาทีบินวน4รอบ ใช้ปืนกลประหัตประหารพี่น้องชาวกะเหรี่ยงซึ่งเป็นมิตรประเทศที่ดีกับเรามาโดยตลอด พลเอกประยุทธ์ได้ชื่อว่าเป็นคนเลือดเย็น ถือว่าเป็นคนหรือเรียกว่าอย่างหนึ่งคืออาชญากรทางสงครามก็ได้ เพราะคนตายเป็นจำนวนมากเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ถ้าดูตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา119ผู้ใดกระทำการใดเพื่อให้ราชจักรไทย หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชจักรตกไปอยู่อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ หรือเพื่อให้รัฐหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐของไทยเนี่ยเสื่อมลง ต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ สุดท้าย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดำรงตำแหน่งมาถึง7ปี10เดือน27วัน ถ้ารวมในสมัยเป็นหัวหน้าคสช.ด้วยก็8ปี2เดือนพอดีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทย ลันแต่สร้างความชิบหายกับบ้านเมือง อยู่ไปก็โคตรเปลืองภาษีนะครับลงพื้นที่ทีก็กลัวตาย ขนตำรวจทหารกว่า 5,000 นายตัดสัญญาณมือถือเพราะกลัวถูกลอบสังหารด้วย TNT หรือสไนเปอร์ ถ้ากลัวมากท่านก็ควรลาออกไปอยู่บ้านรอหนึ่ง ผมอยากจะพาท่านเนี่ยไปเดียวๆนะฮะไปกับผม2คนไปดูหนังกลางแปลงด้วยกันที่กรุงเทพมหานคร แต่ผมเชื่อว่าน้ำหน้าอย่างท่านเนี่ยไม่กล้าไป ท่านขี้ขลาด ท่านมีตาขาวมากกว่าตาดำสังเกตที่ภาพนะฮะตาขาวมากกว่าตาดำ นะครับ ท่านยอมรับเถอะครับว่าท่านแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ อยู่ไปก็เป็นตัวถ่วง ความเจริญของประเทศชาติและประชาชน ผมอยากให้ท่านปล่อยประเทศไทยประชาชนไทยเสียทีเถอะ อยู่ไปก็หาวิธีฉลาดฉลาดในการหาเงินกำไรมาดูแลประชาชนไม่ได้ แต่ถ้าวิธีการขายชาติหาเงินมาเพื่อพยุงอำนาจของตนเอง ผมเชื่อว่าท่านถนัด ดังนั้น ท่านประธานครับ วันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมาพร้อมกับพระนะครับ พระพุทธรูป หรือเรียกว่าพระพุทธเจ้า ปางบิณฑบาต นะครับ ปางบิณฑบาตนะครับ ผมขอในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎร ที่ประชาชนเลือกมา และไม่ได้ซื้อเสียงมาแม้แต่บาทเดียว ผมเชื่อว่าผมขอพูดแทนคนไทยกว่า66ล้านคนอาจจะไม่ถึงแต่โดยส่วนใหญ่ จำนวนมากนะครับ ขอบิณฑบาตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ปลดปล่อย ประเทศไทย ประชาชนไทย ให้ท่านลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านปลดปล่อยไปเสียทีเถอะครับ เพราะว่า8ปีแล้ว2เดือนแล้ว ท่านอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ผมขอบิณฑบาตครับ ขอบคุณครับท่านประธาน